นายวัฒนาเมืองสุขได้แสดงความซึ้งใจต่อน้องเฟยผู้เป็นบุตรสาวนะครับที่สู้จนทําให้พ่อได้รับอิสรภาพหลังจากถูกกดดันให้เดินทางไปต่างประเทศจนไม่ได้พบหน้ากันครับนายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และแกนนาพักเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กล่าสุดนะครับไปหลังจากได้รับการประกันตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยใช้ชื่อหัวข้อว่าเมื่อผมไม่ได้เจอลูก ดยนายวัฒนาระบุว่าภายหลังจากได้รับอิสรภาพบุคคลแรกที่ควรจะได้เห็นหน้าก็คือนางสาววีรดาเมืองสุขหรือว่าน้องเฟผู้เป็นบุตรสาวแต่กลับไม่ได้พบหน้ากันทา,ทางที่ข้อเรียกร้องของบุตรสาวประสบความสําเร็จแล้วเนื่องจากมีรายงานนะครับว่านางสาววบรดานั้นต้องเดินทางไปต่างประเทศอย่างเร่งด่วนจากการกดดันกองญาาินายวัฒนาเปิดเผยว,ว่าเมื่อโทรศัพท์ไปหาบุตรสาวบุตรสาวได้ร้องไห้และขอโทษที่ไม่ได้ไปเยี่ยมตามสัญญาเพราะต้องเดินทางไปฮ่องกง พร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้และรู้สึกเช่นกันว่าได้ติดหนี้น้องเฟยที่ได้เสียสละตัวเองเพื่อเขาเป็นคนสำคัญที่สู้จนทำให้พ่อได้รับอิสรภาพในวัฒนายังได้เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่18เมษายนนะครับและการอดอาหารประท้วงโดยระบุว่าเมื่อวันที่18เมษายนที่เขาไปรายงานตัวที่มทบ11ตามคำสั่งคสอชอนะครับเจ้าหน้าที่นั้นได้ให้กรอกแบบฟอร์มรายงานตัว จากนั้นนำตัวไปควบคุมโดยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาจนกระทั่งเวลาประมาณ16นาฬิกา30นาทีจึงมีนายทหารพระธรรมนูญมาแจ้งข้อหานะครับว่าการที่แสดงความเห็นผ่าน Facebook คือการเคลื่อนไหวทางการเมืองอาจเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคสชจากนั้นได้นำตัวไปควบคุมต่อที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบ,บุรีซึ่งเขายืนยันว่าไม่ได้ทำผิดคสชจึงไม่มีอำนาจควบคุมตัว ในวัฒนาจึงประท้วงด้วยการอดอาหารตั้งแต่ถูกควบคุมตัวที่มทบ11เป็นต้นไปจนกว่าจะได้รับอิสรภาพจนกระทั่งถูกนำตัวกลับไปนำปัวไปที่มทบ11อีกครั้งนะครับเมื่อวันที่21เเมษายนเวลากลางวันจึงเริ่มรับประทานอาหาร นวัฒนากร่าวในตอนท้ายว่าไม่แปลกใจเมื่อเห็นข่าวว่าผู้มัญชาการกองพลทหารราบที่9ให้สัมภาษณ์ว่าหากในวันรุ่งขึ้นอยางไม่รับประทานอาหารตามที่หน่วยจัดไว้ให้จะถือว่ามีเจตนาประท้วงซึ่งท่านจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั้นเสียดายที่ปล่อยตัวเร็วไปหนึ่งวันไม่เช่นนั้นเขาคงมีคดีเพิ่มอีกหนึ่งคดีคือการแสดงความคิดเห็นย่างกลายเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ แล้วทำไมการไม่รับประทานอาหารจะเป็นการขัดคำสั่งคอสชอไม่ได้อำนาจมีอยู่ในมือแล้วจะทำอะไรก็ว่าไปเลย